เอฟซีมาขอสติกเกอร์เจ๊แนนโอ้เจ๊แนนนี่บ่ธรรมดาเว้ยมีคนรู้จักพร้อมเว้ย นุ๊กดั้มซิ่งว่าซั่นว่า
เบิ่งกล้องนะเบิ่งกล้องนะ
ไม่หยัง
อ๋อน้องมาขอสติกเกอร์
เออส่ำนี้ล่ะ มาขอสติกเกอร์ ไสไปติดคันไหนติดคันนี้บ่
ตีข้างไหนตีข้างเนี่ย
นี่ล่ะโซเฟอร์ เบิ่งดูโซเฟอร์เบิ่งดูอยากอายกล้อง ขี่รถมากวนสองรอบสามรอบแล้วพี่น้องมื้อนี้ บ่ไปเทฮอดหินบัดนี้
ทั้งอายทั้งเขิน
เออ
ทั้งขี่รถมากวนอยู่นี่
โซเฟอร์ โซเฟอร์อยู่ป.5ว่าซั่นว่า
ขี่รถมากวนแล้วก็อยากอาย
เออ พู้นน่ะ โอ้ยเนาะเอาซั่น FC เจ๊แนนครับ